สวัสดีครับ ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย เคยได้ยินไหมครับดี คนทำชั่วกลับได้ดี โดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้ เราจะเห็นชัดขึ้น จากสาขาอาชีพต่างๆ คนที่ทำชั่วกลับได้ดี ได้เป็นใหญ่เป็นโต ไม่ได้รับความผิด สำหรับคนที่ทำดีแล้ว กลับเป็นแพะรับบาป กลับเป็นผู้ได้รับความผิดนั้นแทน กลับตกต่ำชีวิตแทบจะหาอะไรดีไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ถ้าขึ้นอยู่กับทางธรรมแล้ว มันมีที่มาที่ไป คำว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ยังใช้ได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทันทีทันใด ขึ้นอยู่กับว่ากรรมเก่าและกรรมใหม่ที่ทำไปนั้น กรรมไหนถึงก่อนจะได้รับกรรมนั้นแทน กรรมที่เคยทำดีในแต่อดีตของคนสมัยนี้ อาจจะมาตกทอด หรือว่ามาให้ผลกับเขาในตอนนี้ ถึงแม้ตอนนี้คนคนนั้นเขาจะทำชั่วแค่ไหน เขาจะเป็นคนที่สังคมมองว่าเลวร้ายแค่ไหน แต่เขากลับได้ถูกยกย่องนับหน้าถือตาในกลุ่มของคนคนหนึ่งของกลุ่มบางกลุ่มหรือคนหลายๆคน ว่าเขายังเป็นคนดีอยู่ แต่ในอีกส่วนหนึ่งเขากลับทำชั่ว ทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่น หรือเอารัดเอาเปรียบจนตนเองกลับได้ดี ได้ทุกอย่าง มีรถมีบ้าน มีหน้าที่มีการมีงาน คนแบบนี้ทำไมจึงได้ดีได้ ขณะที่ทำชั่ว ทำทุกอย่าง บางคนฆ่าคนตาย บางคนไปขโมย ไปเผาบ้านเผาเรือน โกงชาติบ้านเมือง กลับได้ดีมีอยู่มีกินสบายไปอีกหลายชาติ ประมาณนั้น ถ้าเรามาคิดไตร่ตรองดูดีๆว่า ทำไมเขาจึงได้ดี เปรียบเลยง่ายๆ สมมุติว่าวันนี้เราทำงาน ทำงานหนึ่งวัน เราได้เงินสิบบาท เราเก็บไว้ วันต่อมาทำงานอีก ได้เงินอีกสิบบาท ก็ไปเก็บต่อคิวไว้ การทำดีและการทำไม่ดีหรือทำบาปก็เหมือนกัน ทำบาปครั้งที่หนึ่ง บาปก็จะถูกเก็บไว้ลำดับที่หนึ่ง ครั้งต่อมาทำดี ความดีนั้นจะถูกสะสมและเก็บไว้ในลำดับที่สอง สามทำดีก็เก็บไว้ในลำดับที่สาม เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆทุกภพทุกชาติ จนกว่าบาปที่ถูกเก็บดีที่ถูกเก็บลำดับต้นๆแรกๆก็จะถูกส่งออกมาให้กับดวงวิญญาณให้กับคนนั้นที่เกิดในภพภูมินั้นๆนั่นเอง ทำดีไว้มากๆในชาติที่แล้ว เขากลับมาได้ผลดีในชาตินี้ ถึงแม้ว่าชาตินี้ เขาจะทำเลวแค่ไหน จะเป็นคนที่สังคมยอมรับไม่ได้ก็ตาม เขากลับได้ดี ไม่เคยโดนจำคุกแม้กระทำผิด ไม่เคยโดนใครตำหนิติเตียน ว่าให้ แม้จะกระทำอะไรก็ตาม ที่ไม่ถูกไม่ควรทางสังคม นั่นคือผลดีในอดีตชาติ ส่งผลให้เขา และบางคน มีอาชีพทำไร่ทำนา ไม่เคยเข้าเมือง ไม่เคยเข้าวัดเข้าวา ไม่เคยทำดีอะไรเลย จะทำดีได้อย่างไร แม้แต่การทำดี เงินจะซื้อข้าวกินยังไม่มี นั่นก็แสดงว่า มาวันหนึ่ง เขากลับถูกลอตเตอรี่ ถูกรางวัลใหญ่ กลับมีเงินมีทองขึ้นมา ก็เพราะว่าในอดีตชาติเขาเคยกระทำบุญเอาไว้ เคยกระทำดีเอาไว้ ทำดีแบบไหนอย่างไร เราก็ไม่รู้ แต่ว่ามันจะมาส่งผลเมื่อลำดับความดีมาถึง หรือบางคนมีครอบมีครัวเป็นใหญ่เป็นโตร่ำรวย แต่บุตรธิดาเกิดขึ้นมากลับเป็นผู้พิกงพิการ หรือบางครั้งได้งานเป็นคนที่มีเงินเดือนสูง ได้กิจการใหม่เจริญเติบโตก้าวหน้า ดีไม่ดี ขับรถไปชนคนตาย ตัวเองเสียชีวิตบ้าง พิกงพิการบ้าง โดนฟ้องร้อง เสียทรัพย์สิน หมดเนื้อหมดตัว อันนี้ก็เหมือนกัน นั่นคือกงกรรม กงเกวียน กรรมดี และกรรมชั่ว ย่อมถูกเก็บต่อคิวไว้เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะใช้กรรมนั้นหมดไปก่อน กรรมดีหมดก่อน กรรมชั่วก็จะตามมา ถ้ากรรมชั่วหมดแล้ว กรรมดีก็จะตามมา แต่ถ้าคุณไม่ทำกรรมดีเลย กรรมชั่วก็จะส่งผลไปทุกภพทุกชาติ เราก็จะบอกว่า อ๋อ ทำไมหนอ คนทำดีกลับไม่ได้ดี คนทำชั่วกลับได้ดี อ้าว เป็นแบบนี้นี่เอง มันเป็นอย่างนี้ นี่คือสัจธรรมชีวิตจริงๆ ถ้าพิจารณาไตร่ตรอง ฟังธรรมะเข้าชีวิตบ้าง ฟังครูบาอาจารย์ เราก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ทำดีย่อมได้ดีอยู่แล้ว ทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่ามันจะมาถึงเมื่อไรนั่นเอง มันจะมาส่งผลให้เราเมื่อไรนั่นเอง บางคนกรรมที่ใช้หมดไปแล้ว เขากลับทำดีในชาตินี้ แล้ววันนี้พรุ่งนี้ กรรมดีนั้นก็ส่งผลเลย เพราะว่ากรรมในอดีตถูกใช้ไปหมดแล้ว ถ้ากรรมทำชั่ว กรรมชั่วก็ส่งผลทันทีเช่นกัน เราไม่รู้หรอกครับว่า ในอดีตชาติเรากรรมทำกรรมอะไรไว้ ทำดีหรือทำชั่วไว้เยอะ ทำชั่วเยอะ ทำดีเยอะ เราก็มองไม่ออก แม้แต่เมื่อวาน เมื่อก่อน หรือเดือนที่แล้ว เรายังจำไม่ได้เลยว่า ในแต่ละวันแต่ละเดือนเราทำอะไรบ้าง กรรมดีและกรรมชั่วที่เราทำ เล็กน้อยใหญ่ ถูกสะสมไว้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ฉะนั้น การทำดีย่อมได้ดีอยู่แล้ว และทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว จะส่งผลอย่างไร จะทำอย่างไร ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ขอให้ทุกท่านโชคดีทำดีตลอดไป แล้วกรรมดีจะเป็นเสบียงบุญส่งให้เราถึงวิมุตติสุขได้ในอนาคต